สวัสดีกับพี่ๆทุกคนนะครับผมอ่ะวันนี้ทุกคนเคยสงสัยไหมนะครับว่าทำไมราคาทองคำพอเบรกในส่วนของเส้นสำคัญที่ไรมักวิ่งแรงเป็นพันจุดนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงในเรื่องของ Breakout นั่นเองนะครับโอเคไหม เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ อ่ะทุกคนน่าจะเห็นกันเนาะรูปแบบในส่วนของ Breakout เนี่ยนี้ผมจะ สรุปให้คร่าวๆระดับหนึ่งเนาะนะครับตามรูปเนี่ยนะครับที่รูปขึ้นให้เลยนะครับ Breakout ในส่วนของฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่คือในส่วนของฝั่ง buy แล้วก็ฝั่ง sell นั่นเองนะครับฝั่ง buy เนี่ยนะครับผมถ้าหากกราฟเนี่ยมีการยืนเหนือในส่วนของ resistance เนี่ยเราก็สามารถในส่วนของกด buy ได้นะครับผมหรือถ้าหากกราฟเนี่ยมีการหลุดในส่วนของเส้น support resistance เนี่ย เราก็สามารถในส่วนของกดในส่วนฝั่ง sell ได้นะครับอาจจะแบบไม่ค่อยละเอียดมากนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้สั้นๆ ให้เข้าใจง่ายมากขึ้นโอเคไหมนะครับหรือถ้าพูดง่ายๆเลย breakout เนี่ยคือการที่ราคาเนี่ยทะลุในส่วนของแนวรับหรือแนวต้านนั่นเองนะครับผมหรือในส่วนของโซนสำคัญที่ตลาดจับตามองนั่นเองนะครับผมโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเคไหม นะครับ อ่ะเดี๋ยวมา recap กันหน่อยนะครับผมว่า ในส่วนของ Breakout เนี่ยจริงๆมันมีหลายรูปแบบมากเลยนะทุกคนนะครับจริงๆเนี่ยถ้าดูจาก Breakout เนี่ยมันจะมี หลายรูปแบบนะครับถ้าเราเคยเห็นกันเนี่ยนะครับผมจะมีแบบรูปแบบที่อยู่ในกรอบ อย่างนี้นะครับผมอย่างนี้ นะครับผมเนี่ยที่กราฟเนี่ยมีการวิ่งมานะครับ วิ่งมาแบบนี้นะครับเกิดมีการ sideway เกิดขึ้นนะครับผม อย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างเงี้ยนะครับอย่างข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นในส่วนของเส้น support นะครับตามที่ขึ้นรูปก่อนหน้านี้นะครับโอเคไหมส่วนเส้นข้างบนเนี่ยคือเส้นในส่วนของ resistance นะครับผมโอเคไหมหรือถ้าแบบภาษาบ้านๆหรือเข้าใจง่ายๆ ก็คือในส่วนของแนวรับนั่นเองนะครับผมแนวรับเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้เข้าใจมากขึ้น นะครับอ่ะอย่างเงี้ย เนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้มันแบบเข้าใจให้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะครับ อันนี้ในส่วนของแนวต้านนะครับผม นะครับอันนี้ของแนวต้านนะ ครับส่วนอันเนี้ยถ้าเป็นข้างล่างเนี่ยเราจะเรียกในส่วนของแนวรับแทนนะครับ อย่างนี้ จากข้างล่างนะ วับอ่ะ นะครับผมอ่ะแนวรับ แนวรับ นะครับผมเห็นไหมว่า 2 เส้นเนี้ยถ้าหากกราฟเนี่ยมีการที่ไม่ผ่านนะครับ มันก็จะ sideway เนี่ยก่อนเนี้ยจนกว่ามันจะผ่านนะครับผมอ่ะเวลา breakout เนี่ยหรือเล่นในส่วนของ breakout เนี่ย นะครับผมถ้าหากกราฟเนี่ยมีการยืนขึ้น หรือทะลุในส่วนของเส้น resistance หรือแนวต้านเนี่ยแหละนะครับผมเนี่ยเราจะเรียกว่า breakout นะครับอย่างเงี้ย breakout นะครับหรือถ้าหาก หลุดในส่วนของข้างล่างอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างเงี้ยหลุดลงมาเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยก็เรียกว่า breakout เหมือนกัน แต่นะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังคือมันจะเรียกว่ามันจะมีอยู่ ระดับหนึ่งที่เรียกว่า fake breakout นะครับผม แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแบบไหนคือ fake breakout หรือแบบไหนเรียกว่า breakout จริงๆนะครับผมระวังโดนกราฟหลอกนะครับผมโอเคไหม breakout จริงๆกับ breakout หลอกนะครับผมโอเคไหมถ้าพูดแบบภาษาบ้านนะ breakout แท้ๆกับ breakout หลอกเลยนะเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับวิธีเนี่ยอย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง breakout หลอกก่อนว่ามันเป็นยังไง นะครับหรือถ้าเรียกกันสรรพนามเรียกว่า fake breakout นั่นเองนะครับอ่ะ สมมุติเนี่ยกราฟมันลงมาเนี่ยนะครับผมแล้วมันก็ทำในส่วนของ sideway ในกรอบเนี่ยนะครับผมอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย พอมาถึงจุดๆหนึ่งมันมีการเบรกในส่วนของแนวต้านที่มันเคยทำไว้เห็นไหมนะครับพอมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บ ถ้ามันกลับลงมาในส่วนของในกรอบอย่างเงี้ยในกรอบเหมือนเดิมเนี่ยนะครับผมไอโซนตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวผม ในโซนนะครับผมในโซนที่เป็นข้างบนเนี่ยนะครับโซนทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเนี่ยโซนทั้งหมดเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยนะครับจะเรียกว่า fake breakout นะครับเนี้ยเรียกว่า fake breakout รวมถึงข้างล่างด้วยนะครับ ถ้าหาก มันเป็นแบบนี้ถ้าสมมุติมันเป็นแบบนี้ ออกมาแล้วมันกลับเข้ามาที่เดิมเหมือนกันเลยนะครับผมแบบนี้ก็เรียกว่า fake breakout โอเคไหม โอเคไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกแบบหนึ่งก็คือ breakout นะครับ breakout เนี่ยมันจะเป็นอีก คล้ายๆกันเลยแต่แค่ มันจะไม่ค่อย test เยอะนะครับผมจะไม่ค่อย test เยอะแต่มันจะเรียบง่ายมากกว่านั้นนะครับ breakout เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับผมมันก็เหมือนเดิมเลยคล้ายๆกันแต่แค่มันจะไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่ามันจะลงมาเสร็จปุ๊บมันจะลงกลับมา test ในส่วนของเส้นแนวรับนั่นเองอย่างเงี้ย test เสร็จปุ๊บมันก็จะลงต่อเลยนะครับผมอย่างนี้เลย นะครับผมอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า breakout แล้ว นะครับเราก็สามารถเข้า sell ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเข้า sell เราก็ตั้ง SL แล้วก็ TP 1,500 ถึง 1,000 จุดแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเคไหมทั้งในส่วนของ buy และในส่วนของฝั่ง sell โอเคนะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกราฟจริงกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงโอเคไหม นะครับผมอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวผมจะมีออเดอร์ตัวอย่างให้ผมเข้าให้ดูของวันนี้ด้วยนะครับผม อย่างของกราฟปัจจุบันเห็นไหมว่ากราฟปัจจุบันเนี่ยนะครับผมกราฟปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมว่ามันก็ทำ trend line อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม trend line อย่างเงี้ย ถามว่าอย่างที่ผมสอนไว้ก่อนหน้ามันจะมีแบบ trend line ทั้งในส่วน resistance และ support นะครับผมเนาะ แต่ถามจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะจริงๆเนี่ยถ้าหากมันเบรกในส่วนของ trend line แบบเนี้ยเราก็สามารถเข้า buy ได้เช่นกันนะถ้าเรายังมองไม่ออกอย่างเงี้ยเราก็ลองตีไปก่อนอย่างเงี้ยมองไม่ออกปุ๊บตีอย่างเงี้ย นะครับผมอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้ามันออกมาแล้วมันยังกลับอยู่ในกรอบก็ยังไม่ต้องเล่นแบบเนี้ยถ้าเราแบบ จะรอเล่นในส่วนของฝั่ง sell นะแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากเล่นทั้งสองฝั่งเราก็ต้องตีทั้งสองฝั่งเลยอย่างเงี้ย ให้มอง เห็นภาพง่ายขึ้น โอเคไหมแต่เนี้ยผมตีแค่ฝั่งเดียว นะครับผมก็คือในส่วนฝั่ง buy นะครับผมถามว่าทำไมผมถึงเล่นในส่วนของฝั่ง buy นะครับเห็นไหม พอมันทำมา 2 ครั้งเนี่ยครั้งที่3เนี่ยผมจะโฟกัสแล้วว่าเราควรจะเข้าดีไหมหรือเราจะรอนะครับผมจริงๆเนี่ยถามว่าเราเนี่ยถามว่าเข้าได้ไหมจริงๆเข้าได้เห็นไหมตรงเนี้ย นะครับเห็นไหมตรงเนี้ย3อะถามว่ามัน breakout ไหมมัน breakout นะครับถามว่าทำไมถึง breakout นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะอันนี้ของ time frame M5T นะครับผม เห็นไหมว่าพอมัน เดี๋ยวผมขอปิด EMA ก่อน ไปปิด เห็นไหมพอเนี่ย trend line ที่มันสร้างไว้เห็นไหม พอมันยืนเหนือได้เนี่ยนะครับผมพอมันกลับลงมาเนี่ย เห็นไหมว่ามันจะมาจิ้มในสองเส้นในสอง trend line นะครับอาจจะมีแย่ๆไปบ้างอย่างเงี้ยค่อนข้างสวยเลยเห็นไหมพอมาจิ้มปุ๊บ ดึงไส้กลับบวกทำ PA ด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ขึ้นไปเลยอย่างเงี้ยเราสามารถเข้าในส่วนของ order buy ได้ นะเราก็ตั้งในส่วนของ TPSL 1,100 จุดนะครับผมโอเคไหมอย่างออเดอร์เนี้ยผมก็ buy มานะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูในส่วนของออเดอร์ชุดนี้ ถามว่าออเดอร์ชุดนี้ผม buy จากราคาอะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูกันทุกคนน่าจะเห็นรูปกันเนาะนะครับผม buy มาจากราคาตั้งแต่362 3634ประมาณนะ3433ก็ประมาณตรงนี้เนี่ยประมาณตรงเนี้ยเนี่ย ถามว่าทำไมผมถึง buy ตรงนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเงื่อนไขในการเข้าของผมนะทุกคนจะได้เห็นรูปเนาะนะครับผม เนาะ ทีเนี้ยนะครับผมจริงๆเงื่อนไขในการเข้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของ trend line บวกกับ EMA เทคนิคของผมนะ EMA อ่ะเปิด EMA มา ชูวาร์ปเห็นไหม พอมันเบรกขึ้นมาเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องรีบเข้ารอให้มันกลับมาในส่วนของ trend line ที่มันสร้างไว้ เห็นไหมพอมันจิ้มในส่วนของ trend line เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมตรงไข่ปลา เห็นไหมว่ามันมีในส่วนของเส้นในส่วนของ EMA เส้นสีเขียวเกิดขึ้น นะครับผมก็เลยเลือกที่จะเข้า buy นะครับในจุดๆนั้นแล้วก็ตั้ง TP นะครับผม TP เนี่ยผมตั้งเป็น2จุดนะครับมันจะมี TP ตรงนี้ก็ได้ 4041 เนี่ยแล้วก็อีกทีหนึ่งก็ประมาณ 49 เห็นไหม มันก็ทะลุเลยนะครับผมเห็นไหม มันขึ้นไปถึงเท่าไหร่ดูซิวัดจากตรงที่ผมเข้าเนี่ยขึ้นไปถึงตรงนี้ก็ประมาณโอ้ถ้าไปเก็บตรงข้างบนเลยก็57แต่ประมาณ49ประมาณพันเท่าไหร่วะ49ถ้วนนะ49ถ้วนก็ประมาณ 1,500 นะครับ 1,400 ถึง 1,500 โดยประมาณนะครับผมเห็นไหมค่อนข้างง่ายเลยนะครับในส่วนของเทคนิค Breakout ถามว่าเทคนิค Breakout เนี่ยสามารถดูใช้เทคนิคแค่อย่างเดียวได้ไหมจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้าทางที่ดีแนะนำว่าให้มีเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผม แนะนำว่าให้มีเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเช่น นะครับผม มีในส่วนของ EMA นะครับผม EMA นะครับ EMA หรือจะเป็นในส่วนของ อะไรนะเดี๋ยวนะ FVG อ่ะ FVG หรือจะเป็นในส่วนของ Tool นะ Tool ก็คือเครื่องมือนะครับผมเครื่องมือไม่ว่าเครื่องมืออะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว GSS หรือจะเป็นในส่วนของ TSS TTS นะครับผมสามารถใช้ได้เลยนะครับนี่คือเงื่อนไข ในการเข้านะครับผมเงื่อนไข นะครับผมเงื่อนไขในการเข้า นะครับผมแนะนำเลยว่าอย่างน้อยอ่ะให้มีสัก 1-2 เงื่อนไขในการเข้า ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ทางที่ดีเนี่ยเอาสักอย่างต่ำคือ2เงื่อนไขจะดีกว่าโอเคไหมนะครับโอเคไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้อันนี้ผมไม่ได้ย้อนกราฟไม่ได้อะไรเลยนะ จริงๆมันมีให้เล่นเยอะมากเลย อ่ะ ตรงนี้ก็เล่นได้นะเห็นไหมพอเรามาเห็นเนี่ยถ้าเรามองออกเนี่ย เห็นไหมว่ามันทำ trend line เห็นไหม เนี่ย แบบเนี้ย นะครับเห็นไหมพอมันหลุดเนี่ย เราก็สามารถเล่นในส่วนของฝั่ง sell ได้เห็นไหมเนี่ยเล่นตรงเนี้ยฝั่ง sell แต่ถ้าสมมุติในกรณีที่มันลงมาแบบ imbalance นะครับถ้ามันลงมาแบบ imbalance เราจะเข้ายังไงนะครับจริงๆเนี่ย รอเหมือนกันเลยหาเงื่อนไขก็คือไม่1ก็2ไม่ EMA หรือจะเป็นในส่วนของ FVG ก็ได้หรือถ้าเป็นเงื่อนไขที่3ก็ดีในส่วนของ GSS หรือ TTS เลยนะครับอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าได้เลยนะครับอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าพอมันลงมาปุ๊บ แต่มันไม่ได้แบบขึ้นมาจิ้มในส่วนเส้น trend line นะครับไม่ได้มาจิ้ม นะครับจริงๆโซนตรงนี้เราก็เข้าได้เพราะตรงนี้มันเป็นโซน FVG แต่ตรงนี้เห็นไหมที่มันทำไว้ ไหมพอมันขึ้นมาแตะใกล้ๆเราก็ค่อยเข้าก็ได้ SL ก็เหนือประมาณ69ประมาณนี้6970เห็นไหมพอลงมาเราก็เก็บได้ นะครับเห็นไหมเนี่ยเก็บได้นะครับผมจริงๆสามารถเล่นได้ หลายเงื่อนไขเลยนะครับผม นะหลายเงื่อนไขเลยนะครับผมเนาะ นะครับโอเคไหมจริงๆเนี่ยถ้าเทคนิค breakout จริงๆมันเล่นได้ทุก time frame เลยนะครับผมแนะนำว่าให้หาเทคนิคหรือเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมโอเคไหมนะครับเนาะ แต่ก็ถ้าแบบว่าถ้าใครเนี่ยเนาะ ลองมาใช้ดูนะครับผมโอเคไหมลองมาใช้ดูลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับผม Breakout เนี่ยคือเครื่องมือหาจังหวะในราคาที่พร้อมวิ่งแรงๆนะครับมันอาจจะแบบไม่ได้วิ่งแรงขนาดนั้นแต่มันพร้อมวิ่งแรงแหละเห็นไหมเนี่ย ปื๊ดเห็นไหม มันก็จะมีช่วงที่แบบ breakout แรงๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหมพอเราเห็นแล้วอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ breakout เนี่ย เห็นไหมพอมันยืนเหนือปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าได้ เพราะถ้าเจออย่างเงี้ย imbalance อย่างที่ผมบอกเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องรีบเข้านะรอย่อมาก่อนนะรอมันย่อมาเราค่อยเข้าก็ได้หรือ FVG ก็ได้นะครับโอเคไหม เนาะแต่ก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของ fake breakout อย่าเพิ่งรีบเข้า รอให้มีการยืนยันก่อนนะครับผมโอเคไหมหวังว่าพี่ๆทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับหรือพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเคยโดนหลอกตอน breakout มาแชร์กันหน่อยนะครับหวังว่าทุกคนจะได้ เทคนิคดีๆอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะอย่างที่ผมบอกนะครับหาเงื่อนไข 1 2 3 เพิ่มเติม อย่าใช้แค่เงื่อนไขเดียวนะครับผมอาจจะเสี่ยงเกินไปโอเคไหม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ